สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม หลังจากที่คลิปที่แล้วนี่เราไป ตัดแต่ง กิ่งต้นพันธุ์ของต้นผักติ้วนี่วันนี้เราก็มาโคเลดิน ที่เราจะปลูก ทำน้องไว้นั่นเองเด้อไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าแต่ก็มีโอกาสเพราะว่าต้นผักแต้วเราทำสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหม เป็นถุงดำ ก่อนการปลูกต้นไม้ของเรา ทำต้นไม้ต้นผักแต้วสำเร็จแล้วมะตูมแขก สำเร็จแล้ว เหลือผักติ้วนั่นเอง เอ้ยผักเม็กผักเม็กผักเม็กส่วนตัวผักติ้วแล้วเบิดแล้ว นี่เห็นไหม นี่สำเร็จแล้วถุงดำเรา เวลาถ้าน้องรากเดินแล้วถ้าเราใช้ถุงดำแบบนี้ มันจะง่ายเวลาเอาลงดินมันจะง่ายไง มันจะได้แบบ ไปปลูกได้เลยนี่รดน้ำให้ ชุ่มก่อนก็จะได้ กดดินลงง่ายๆนั่นเองเด้อ นี่เห็นไหมสำเร็จแล้ว สำหรับถุงนี้ นี่มา นี่ อันนี้ก็เป็น กิ่งพันธุ์ของต้น ผักเม็กที่เราไปตัดมาแล้วก็เรามาแช่น้ำยาเร่งรากไว้นั่นเองเด้อ จากนั้นเราก็จะมา เหน็บ กิ่งพันธุ์ลง นี่เห็นไหม ปักลงเลย ค่อยอยากได้อารมณ์ประมาณว่า ต้นเดียวและหลายกอนี่ให้มันขึ้น มันจะได้เวลาเอาไปปลูกถ้ามันขึ้นเราจะได้เป็นพุ่มใหญ่ๆเป็นกอใหญ่ๆนั่นเองเด้อ นี่สำหรับนี่ ผักเม็กรุ่นนี้นี่ เห็นไหมกดลงนิดนึงช่วยน้องเวลานั้นน้องจะได้ไม่ล้มไม่โยกเวลาเรา โยกย้ายไปตาม พื้นที่ที่เราจะเอาน้องไปชำไว้นั่นเอง เติมดินให้น้องนิดนึง นี่อึ๊บ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ก็ต้องลองลุ้นกัน ดูว่า น้องจะเป็นยังไงต่อนั่นเอง นี่ได้แล้วหนึ่งกอ ปลูกทิ้งไว้ไม้พวกนี้มันดูแลง่ายนั่นเองเด้อนี่ รดน้ำทิ้งไว้ให้ชุ่ม ต่อไป แล้วก็มีนี่ ต้นพันธุ์ของ ต้นผักเม็ก ที่เราไปตัดมานี่เราก็จะมาตัดแต่งกิ่ง ของน้องต่อเพื่อเอาไปแช่น้ำยา เร่งรากนั่นเองเด้อ นั่นแหละโอ้ ตกค่อย เราอยากได้ ประมาณไหนก็ ตัดเอา เลือกเอา ปัญหาคือกรรไกรค่อยไม่คมเลยนี่ มันจะ ตรงนี้แหละ เราจะตัดให้น้อง บอบช้ำน้อยที่สุด นี่เห็นไหม ตัดมาแล้วเราก็มา ใช้กรรไกร ตัด แต่งกิ่งหรือใบที่เราไม่อยากได้นี่ นี่เห็นไหมยอดของน้องเนี่ยยังแดงอยู่เลย แต่เราต้องตัดออกเพื่อว่า ถ้าใบอ่อนขึ้นเราจะได้รู้ว่า ผักบ้านเรา รากเดินสมบูรณ์แล้ว นี่นะ จากนั้นก็ไปแช่ น้ำยา เร่งรากทิ้งไว้อันนี้ต้องมีตัวช่วยเพราะว่า ผักเม็กน่าจะปลูกยากที่สุด เป็นไม้ที่ ค่อยว่าค่อยปลูกยากนะเพราะว่ารอบที่แล้วทำไม่สำเร็จ รอบนี้เราก็มาทำใหม่ ทำพร้อมกันกับผักติ้ว ผักมะตูมแขก แต่มะตูมแขกผักติ้วติด เหลือผักเม็กนี่แหละยังไม่ติดนั่นเอง ก็เลยจะมาทำใหม่ ลองดูว่าจะติดไหม นั่นเองเด้อ รอบที่แล้วเราทำต้นสูง ไม่มีน้ำยาเร่งราก รอบนี้เราก็เลยเอาน้ำยาเร่งรากมาช่วย ว่าจะได้ผลไหม แล้วก็ต้องมาตามลุ้นกันแหละว่าเราจะ ทำสำเร็จไหมสำหรับการปลูก ผักเม็ก โอเคไปแล้วไปแล้วติดตามคลิปต่อไปเด้อ